โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เพิ่มเสียงก่อน อาจจะไม่ได้ยินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำซุปมะเขือเทศนะครับ นี่ซุปตัวนี้ ซื้อไปเลย วัตถุดิบอื่นเดี๋ยวผมจะบอกในรายละเอียดแล้วกันนะครับ ไป ทำเลย โอเคนะครับ รอเข้าก่อนนะครับ โอเค มาเลย ไปที่ตู้เย็นเหมือนเดิมครับ นี่ ก็วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ คือเห็ด2อัน แล้วก็แครอท1อันนะ นี่ แล้วก็มะเขือเทศ2อัน ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผม แล้วก็ไปหั่นผักนะครับผม หั่นมะเขือเทศ โอเค ก็รอไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะไปที่ตัวนี้ครับ 1ครับผม เอามา1เลย อันนี้จะทำง่ายหน่อยครับ ต่อไปนะฮะ เวลามันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ใส่เกลือครับไป2อัน เกลือ2 แล้วก็ผงไก่นะครับ ไอตัวนี้ ซุปไก่อ่ะ ใช่ เสร็จแล้วครับ ก็ใส่ไปเลย เล่นเกมครับ ไม่รู้จะได้เกมอะไร เกมนี้ให้รับแบบผลไม้ รับเห็ด รับอะไร ให้มันถึง100อ่ะ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราทำถูกสูตรมันก็จะเล่นง่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค จะเสร็จแล้ว อาจจะนานหน่อยนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ไปเสิร์ฟเลย เราก็ประเมินเรียบร้อยนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับผม ซุปเห็ดมะเขือเทศนะฮะ โอเค เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ